สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เราจะมาดูคลิปความรักล้วนๆนะคะของคนธาตุลม ตุลกุมเมถุนนะคะ เดือนกันยายน หกห้า นะคะ ความรักนะคะของคนธาตุลม ตุลกุมเมถุน เดือนกันยา หกห้า นะไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ค่ะ อ่า เรามาดูนะคะ ความรักธาตุลม ตุลกุมเมถุนเดือนกันยายนจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวขอดูเรื่องราวชีวิตของคุณสักหน่อยก่อนนะ อืม เด็กถือไม้ เจ็ดเหรียญ อ่า Page of Cup Knight of Pentacle นะคะ Page of Pentacle อ่า รู้สึกว่าตัวตนของคุณนี่จะรอเงินนะ รอเงินอยู่หรือเปล่า ใครสักคนหนึ่งรู้สึกว่าการเงินกำลังนิ่ง นิ่งสงบ อ่า สยบทุกการเคลื่อนไหวนะคะ พอไม่มีเงินก็ไปไหนไม่ได้ ก็ อยู่แต่ที่บ้าน อ่า รู้สึกว่าการเงินแบบกำลังเครียดอะ กำลังเครียด รู้แหละว่าคุณกำลังเครียดเนาะว่าธุรกิจนะมันคงจะมีปัญหาแหละ บางคนอาจจะรอการเปลี่ยนงานใหม่ บางคนอาจจะรอการสมัครงาน แล้วก็รอว่าเมื่อไหร่จะได้งาน เมื่อไหร่เขาจะเรียกสัมภาษณ์ อืม บางคนอาจจะรอย้ายถิ่นฐานไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนนะ แต่ที่แน่ๆคือรู้สึกว่าตัวคุณของคุณเนี่ย การเงินมันเริ่มใช้เงินเก่าเนาะ กินเงินเก่าจนมันล่อยหลอไปเรื่อยๆละ ตอนนี้เงินก็เหลืออยู่เท่าเนี้ย ก็คิดหนักว่าจะเอาเงินไปลงทุนอะไรดีล่ะ สมัครงานก็รอเขาเรียกอยู่เนี่ย จะไปเรียนคอร์สเพิ่มเติม จะไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเนี่ย ก็ ก็กำลังคิดอยู่ว่าจะเรียนอะไรดีอะถ้าไม่รู้จะเรียนอะไรก็เรียนหมอดู อ่ะกับแม่หมอนะคะ คลิป <laughs> นารีพยากรณ์ที่สะกดเป็นภาษาอังกฤษที่แม่หมอลงลงลงเอาไว้ สี่ห้า คลิปอะค่ะ คุณก็ไปที่ YouTube นั้น เพราะไปสอนเรียนลายมือนะคะ เดี๋ยวแม่หมอก็จะสอนอีกหลายศาสตร์เลยค่ะ ก็ค่อยๆศึกษาไปเผื่อมีความรู้ไปทำมาหากินเนาะ เพราะเศรษฐกิจมันยังจะแย่ลงอีก อีกนะคะ อ่า ก็รู้แหละตอนนี้คุณกำลังเครียดอยู่ว่าจะเอาเงินไปลงทุนอะไรดีนะ กำลังรู้สึกว่าชีวิตนี้คิดแต่เรื่องเงินนะคะ ตอนนี้ไม่ได้คิดเรื่องอะไรเลย ความรักก็คิดอยู่บ้างหน่อยนึง แต่คิดแต่ว่าถ้ามีความรัก ถ้ามีใครสักคนหนึ่งเข้ามาแบบเจือจุนธุรกิจการเงินก็คงจะดีเนอะ เออ ตอนนี้รู้สึกว่าคุณจะเน้นไปทางเรื่องของการงานและการเงินมากกว่านะคะ บางคนอาจจะรอเงินตกเบิก รอเงินจากที่จ้างเก่า รอเงินอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็คือกำลังรออยู่ เพื่อที่ว่าจะได้เอาเงินนั้นนะไปลงทุนธุรกิจอะไรก็ดีบางคนอยู่ในวัยเกษียณนะคะก็กำลังรอเงินอยู่เหมือนเช่นเดียวกัน ถ้ามีความรักสักคนหนึ่งก็นะอยากจะได้ความรักที่มันมาแบบช่วยอุปถัมภ์ค้ำจูน ในเรื่องของการงานและการเงินได้มากกว่านะ หนึ่งไม้เท้า สี่ไม้เท้าอืม The Tower The Chariot The World เอ๊ตัวตนคุณกำลังเพิ่งจะประสบปัญหาในเรื่องของความรักเรื่องของการเงินเรื่องของครอบครัวเรื่องของการงานมาหรือเปล่าเอ่ย คือเหมือนกับว่าเจอเจอเรื่องราวแบบปุบปับแบบไม่ได้คาดคิดอย่างเช่นตกงานแบบไม่คาดคิด บริษัทเจ๊งแบบไม่คาดคิดแม่หมอขอดื่มชาไปด้วยนะ พระแม่กวนอิมและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์เขาชอบกินชาร้อนกันนะคะ คุณถวายได้นะ แม่หมอจะกินเป็นชา ชา อูหลงเบอร์อันนี้เบอร์สิบ สิบสองนะคะ ถ้าไม่เบอร์สิบสองก็เบอร์สิบเจ็ดนะคะกินอยู่ประมาณนี้ อ่าซื้อตามริมปิงใครสนใจนะก็ไปซื้อกินได้นะเนี่ยแม่หมอกินก็ตอนนี้ก็กินยี่ห้อนี้อยู่ มันก็อร่อยชุ่มคอดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ชงให้เขากินนะคะได้โอเคเลย เออใครบางคนอาจจะเพิ่งจะทะเลาะกับ แฟน เพิ่งจะทะเลาะกับคนที่คุยซึ่งคนที่คุยเนี่ยน่าจะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลหรือเปล่าคะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนาต่างวัยกับคุณอาจจะเป็นทหารเป็นตำรวจเป็นนักวิศวกรเป็นนักสถาปนิกเป็นทำงานเกี่ยวกับสายการบินกรมการขนส่งก็ดีนะคะ เออเหมือนว่ากำลังเพิ่งจะหยุดชะงักกันในความสัมพันธ์อาจจะบล็อกกันไปจากเดิมก่อนหน้านั้นก็คบกันดีก็คุยกันดีอยู่หรอกแล้วก็แบบ เออจบกันไปหน้าตาเฉยเลยเนี่ย บางคนก็กำลังรอคอยข่าวสารนะว่าเมื่อไหร่เขาจะ ติดต่อกลับมาเอ่อหรือว่าคุณควรจะกลับไปง้อเขาดีคะยังไงก็แล้วแต่นะก็อาจจะต้องมีคนใดคนหนึ่งที่ยอมที่จะเป็นฝ่ายง้อไหมในที่นี้นะคะเหมือนกับว่าวัฏจักรความรักของพวกคุณที่ผ่านมาดูเหมือนมันจะเป็นลักษณะการวนเวียน วนเวียนทะเลาะกัน แล้วก็กลับมาดีกันแล้วก็กลับมาทะเลาะกันแล้วก็กลับมาดีกันแล้วก็วน วนลูปอยู่แบบนี้อ่ะวนลูปแบบนี้การเงินก็เหมือนกันเหมือนว่าคุณเพิ่งจะ สะดุดนะคะสะดุดในเรื่องของธุรกิจก็อย่างที่บอกว่าคุณอาจจะ บางคนอาจจะธุรกิจล้มละลายบางคนอาจจะบริษัทเจ๊งบางคนอาจจะตกงาน อืมบางคนอาจจะเหมือนกับว่า เลิกเลิกกันกับครอบครัวแล้วการเงินมันสะดุดก็ได้นะคะทำให้คุณมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่กับเรื่องธุรกิจว่าไม่รู้ว่าจะไปลงทุนทำอะไรดีในที่นี้บางคนบางคนอาจจะกำลังรอข่าวสารจากคนต่างถิ่นแดนไกลเพื่อที่จะกลับมาเริ่มต้นสานสัมพันธ์กันใหม่ เพื่อที่จะรอความจริงใจกับเขารอความจริงจังกับเขาเพื่อแต่งงานกับเขาก็ได้พูดง่ายๆนะเพื่อแต่งงานเพื่อให้ธุรกิจมันไปต่อได้กำลังรอคอยข่าวสารกันอยู่เนาะอาจจะเป็นลักษณะนี้ก็ได้นะคะ เหมือนชีวิตคุณน่าจะเจอเจอเรื่องราวมาเยอะแยะมากมายเนาะแล้วก็เป็นนักเดินทางนักเดินทางด้วยเริ่มต้นงานใหม่เสมอ เอ่อน่าจะเป็นคนดีดาวมฤตยูอยู่กับตัวไหมคะชีวิตมักจะเจอเจอเพศภัยเจอเจอการล้มลุกคลุกคลาน ตลอดเวลานะ เออบางคนมีครอบครัวแล้วแต่ครอบครัวก็ดันมาสะดุดมีปัญหากันเกิดขึ้นทะเลาะกันเกิดขึ้นฉับพลันแล้วทำให้การงานและการเงินการดูแลบุตรก็ดีก็อาจจะชะงักไปบางคนอาจจะเป็นโสดแต่ก็ทำให้ชะงักไปในความสัมพันธ์นะ อืม ราราชินีถือ ไม้ The Sun King of Swords นะคะ อืมหกถ้วย แปดไม้ เอ่อคุณอาจจะทะเลาะกับ คนเก่าของคุณ คนที่มีชื่อเสียงมีฐานะทางสังคมที่ดี หรือตัวคุณเองก็อาจจะเป็นคนทำงานเก่งเป็นผู้บริหารระดับสูงเช่นเดียวกันทั้งคู่ แต่ด้วยความทั้งสองเป็นคนยังไงคะมีอีโก้อะ มีมีอีโก้สูงมีทิฏฐิสูง ทำให้เป็นยังไงอะ ทำให้ไม่ไม่มีการง้อกันไงเอ่อทางที่ดีก็อาจจะกลับมาง้อกันก็ได้นะด้วยเขาบอกว่า จริงๆแล้วนะคุณได้เจอเจอคนรักคนรักของคุณแล้วนะคะอาจจะเป็นรักที่อย่างที่บอกเพิ่งมีปัญหาแตกร้าวกันไปหรืออาจจะมีรักที่พ่อแง่แม่งอนกันอยู่ตลอดเวลานะคะรักคนนี้อาจจะเป็นรักคนเก่าของคุณ ที่เคยมีปัญหากัน หรืออาจจะเป็นรักในอดีตชาติคู่รักในอดีตชาติที่เวียนมาเจอเจอคุณแน่นอนว่าคุณได้เจอเจอกับเขาในโลกของทางโลกโซเชียลโลกของโซเชียลนะคะอยู่กันคนละ คนละที่กันนะคะอยู่กันคนละที่ก็คือ อยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะและอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างศาสนาด้วยนะคะเป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นคนที่เด่นดังเป็นคนที่มีฐานะดีเป็นคนที่ ร่ำรวยมีหน้ามีตาในสังคมเนาะอาจจะเป็นคนหล่อคนสวยก็ได้นะคะแต่ในที่นี้เป็นคนที่อีโก้จัดอะคุณอีโก้จัดมาก ทะเลาะกันแล้วก็เขาก็ไม่ง้อคุณ คุณก็แบบว่า ฉันก็อยู่ด้วยตัวของฉันเองได้ไงทำไมฉันจะต้องไปง้อเขาด้วยอะไรเงี้ย เออในเรื่องของความรักก็ลดอีโก้ลงก็ได้นะคะเหมือนว่าเนี่ยคู่ของคุณเป็นคนต่างถิ่นแดนไกล ต่างอายุกันมากๆนะคะต่างวัยกันมากเลย ต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนาเป็นคนดื้อเป็นคนอีโก้จัดนะคะเป็นคนไม่ยอมคนนะได้เจอเจอกันแบบปุบปับใครที่ทะเลาะกันแบบปุบปับก็จะได้ย้อนกลับมาก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นการลักษณะย้อนไปย้อนมาก็กลับมาย้อนกลับมาแบบปุบปับมีการติดต่อสื่อสารแบบปุบปับ แต่ติดต่อกันสื่อสารแล้วก็อย่าอย่าอย่าชวนทะเลาะกันอีกนะคะเพราะมันเหมือนกับติดต่อกลับมาแล้วก็ทะเลาะกันมีปัญหากันติดต่อกลับมาแล้วก็ทะเลาะกันมีปัญหากันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเหมือนว่าเขาเป็น เขาเป็นคู่รักในอดีตชาติของคุณนะบางคนอาจจะเป็น เจอเจอกันตั้งแต่วัยเด็กใช่ปะ วัยเพื่อนวัยทำงานก็แล้วแต่นะคะแล้วก็จรมาเจอเจอกันมามารักกันแต่รักกันแล้วเป็นพ่อแม่ พ่อแง่แม่งอน ต่างฝ่ายต่างมีทิฐิมีอารมณ์ต่อกันเนาะ มีอารมณ์ดื้อเดี๋ยวอารมณ์ดื้อมาใครไม่ยอมใคร อ่ะทีนี้ถ้าถ้าคุณเป็นลักษณะแบบเนี้ยความรักที่ผ่านมาเป็นแบบเนี้ยแล้วปัจจุบันเนี้ยก็ยังเป็นอย่างเงี้ยแล้วมาดูซิว่า แล้วอย่างนี้ความรักในเดือนกันยายนของคุณจะเป็นยังไงอ่ะมันยังจะเป็นอย่างนี้ต่อไหมอ่ะ บางคนรักกันนะแต่ไม่ยอมไม่ยอมง้อกันอ่ะ ฉันก็หยิ่ง เธอก็ดื้อเงี้ย ฉันก็ทิฐิเอ่อ ต่างคนต่างแบบ ต่างคนต่างเล่นตัวนะอ่าต่างคนต่างเล่นตัวเพราะฉันต่างคนต่างมีดีต่างคนต่างเด่นดังก็ได้นะ หรือถ้าไม่เด่นดังก็แบบอีโก้จัดอะหยิ่งในศักดิ์ศรีทรนงในศักดิ์ศรีตัวเองอย่างเงี้ย บางคนอาจจะมองว่าฉันเป็นผู้หญิงอะฉันไม่ควรที่จะไปง้อผู้ชายป่ะเออแต่จริงๆความรักมันไม่ได้มันไม่ได้แบ่งแยกเพศนะคะความรักความรักก็คือหัวใจดวงเดียวกันเนาะคุยกันด้วยหัวใจใครผิดคนนั้นก็ไปขอโทษก่อนไปง้อก่อนนะคะไม่จำเป็นต้องต้องให้ผู้ชายเป็นฝ่ายขอโทษเสมอไปแต่ถ้าผู้ชายผิดแล้วไม่ยอมขอโทษคุณก็ปล่อยไว้งั้นแหละค่ะ <laughs> อ้าวแม่หมอ <laughs> จริงนี่นะเนาะ เออ คุณเป็นสุภาพบุรุษอะเพราะคุณผิดแล้วคุณต้องรู้จักกล้าที่จะขอโทษเขา ถ้าคุณรักเขานะ อ่าทีนี้มาดูซิแล้วอย่างนี้ความรักของคุณมันเป็นลักษณะแบบ ทะเลาะกันสามวันดีสี่วันสี่วันจอดอย่างเงี้ยสามวันรักกันสี่วันทะเลาะกันอย่างเงี้ยแล้วทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กเรื่องน้อยด้วยนะเหมือนต่างคนต่างอารมณ์ อารมณ์ระเบิดอารมณ์ร้อนด้วยกันทั้งคู่อ่ะคุณหยิ่งทรนงด้วยกันทั้งคู่อ่ะ ขิงก็ราคาก็แรงนะคะ อ่าแล้วอย่างนี้ความรักในเดือนเดือนกันยายนนี่จะเป็นยังไงคะมันจะโรแมนติกได้บอ The Empress นะคะ The High Priestess หกดาบ สองดาบ The World เขาบอกว่ายังคงวนอย่างเงี้ยค่ะ ความรักในเดือนกันยายนของคุณนะคะ มันยังคงเป็นแบบเป็นปริศนาเนาะเป็นความรู้สึกลึกลับข้างในต่อกันอะเขาว่าก็คุยกันทางโทรจิตให้มากๆด้วยกันละกัน รู้สึกว่าถ้าคุยกันทางโทรจิตแล้วมันจะเข้าใจดีกันมากกว่า คุยด้วยวาจาต่อหน้ากันอะ <laughs> คือถ้าคุยซึ่งซึ่งหน้ากันนี่มีปัญหาทะเลาะกันตลอดนะคุณ เออแต่ถ้าคุยกันโทรจิตกันยังรู้สึกจะดีกว่ามะเออเพราะว่ามันยังอยู่ห่างไกลเนาะยังรู้สึกว่ายังไม่ได้เจอเจอกันอะ ยังบางคนอาจจะอยู่ในรูปแบบของความสัมพันธ์ที่ที่เป็นความลับด้วยกันทั้งคู่ไม่ได้เปิดเผยให้ใครให้ใครรู้อะค่ะคือแอบคบกันน่ะประมาณนั้นนะคะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ตัวคุณเองก็อย่างที่บอกอะสวยเลิศเชิดฉันก็อยู่อย่างนี้ของฉันอะอืม อีกคนนึงก็บอกฉันก็หยิ่งทรนงอีโก้ของฉันนะคะก็ยัง <laughs> ก็ยังคงเป็นลักษณะแบบนี้ต่อกันเนาะเออนะ ยังไงต่อ The Moon นะ ห้าถ้วย เอ่อ เด็กถือไม้สามถ้วยบางคนบอกว่า ทำไงได้ล่ะคบไปคบมาแล้วมีคนที่สามเข้ามาแทรก แล้วคนนั้นคือคนที่ไว้ใจด้วยอ่ะอาจจะเป็นน้องเขยพี่สะใภ้พี่เขยหรืออะไรก็แล้วแต่นะเครือญาติกันก็ได้นะหรืออาจจะเพื่อนเพื่อนสนิทเป็นลูกน้องเป็นหัวหน้าก็ได้มันเข้ามา เหมือนเข้ามาแย่งในความสัมพันธ์อ่ะ แล้วทำให้มันเกิดการทะเลาะกัน ทะเลาะกันแล้วก็ นิ่งเงียบกันไปอยู่ในความทุกข์ระทม ถามว่าณเวลานี้เดือนกันยายนนี้ความรักของคุณก็ยังอยู่ในสภาพที่อึมครึมอยู่นะยังอึมครึมอยู่เลยอะ ยังรู้สึก ใครคนใดคนหนึ่งที่ทำผิดพลาดคนนั้นอาจจะเป็นฝ่ายผิด จะเป็นฝ่ายรู้สึกคอตกยืนอยู่อย่างเงี้ยรู้สึกถึงความผิดพลาดในสิ่งที่เกิดขึ้นมา รู้สึกอยากจะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่แต่ยังไม่รู้สึกว่าจะไปต่อยังไงได้ หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ที่คุณผิดพลาดในความสัมพันธ์นี้แล้วคุณก็คือยืนคอตก ไม่รู้จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ยังไงไม่รู้จะจบปัญหานี้ได้ยังไง อืม แล้วยังไงต่อละ สเตรนสองถ้วยนะ เจ็ดเหรียญเจ็ดดาบ แต่ แต่คือเข้าใจปะ ว่าคุณกับเขาเนี่ยมันเป็นคู่ True Love กันไงอะ แต่เข้าใจว่าในความเป็น True Love อะอยู่ดีๆมันก็มีอุปสรรคเข้ามาขวางกั้นเป็นแบบทดสอบมะ อืมบางคนนะเป็นคู่ True Love แต่เป็น True Love แบบ แบบรักที่มันซ่อนเร้น รักที่มันไม่สามารถเปิดเผยได้พูดง่ายๆรักที่จะต้องเป็นเมียน้อยเป็นสามีน้อยอะแต่ถามว่ามันเป็นคู่กันไหมมันเป็นคู่กันอะเอ้าแล้วจะทำไงได้ล่ะ มันเป็นคู่กรรมไงคุณกรรมตั้งแต่อดีตชาติมาจวบจนมาถึงชาติภพนี้คือคู่แท้ คู่แท้คู่ทุกข์ระทมอะ คู่แท้คู่ที่แบบไม่สามารถที่จะเปิดเผยในความสัมพันธ์ได้เป็นดวงชะตาพรหมลิขิตในอดีตชาติที่ผลักดันให้พวกคุณสามคนสามเราเนี่ยมาเจอเจอกันก็ดี หรือว่าทะเลาะอะไรกับใครก็ดีหรือว่าต้องทะเลาะกันตลอดเวลาเพราะคนอื่น บางคนอาจจะไม่มีมือที่สาม แต่ คนอื่นเข้ามาเหมือนกับก้าวก่ายในชีวิตอะมาเขาเรียกว่าไงอะ มาจุ้นเนาะ เออมามาจุ้นในความสัมพันธ์ของพวกคุณแล้วทำให้พวกคุณต้องผิดใจกันทะเลาะกันตลอดเวลาทำให้ครอบครัวมันไม่ราบรื่นคือบางทีการอยู่ครอบครัวใหญ่หรือหลายๆคนนะมันก็อาจจะเกิดปัญหาแบบนี้ได้หลายต่อหลายคู่ที่ครอบครัวแตกร้าวเพราะ เครือญาติและคนในครอบครัวก็มีเยอะนะคะ เออเหมือนกับจุกจิกจู้จี้ในครอบครัวมาก เกินไปสมัยนี้เขาเลยนิยมที่จะเป็นครอบครัวเดียวกันเนาะเออแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาบอกว่าตัวคุณกับเขาเนี่ยไม่ว่าจะทะเลาะกันให้ตายยังไงไม่ว่าจะยังไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ยังไงเนี่ยคุณกับเขาก็คือคู่กัน คือคู่รักในอดีตชาติอะค่ะ ที่มันต้องเวียนมาเจอเจอกันอะ แล้วอย่างนี้จะยังไงต่อดีล่ะ ไหนดูหน่อยสิ นะ จะได้บทสรุปมาถ้าอย่างนี้ เออ หรือว่าต้องต่างคนต่างอยู่แบบเงียบๆคบกันแบบเงียบๆมันถึงจะไปได้ดีเหรอ มาเจอกันก็ทะเลาะกัน ทะเลาะกันได้ทุกเรื่องทุกทุกเรื่องนะคะ คู่กัดกันอะ เออแล้วยังไงต่อล่ะแบบนี้ เออ ราชาไม้ The Chariot The Star ก็ยังคงมีอย่างที่บอกนะคะยังคงมี มี น่าจะเป็นรูปแบบของเจ้ากรรมนายเวรที่มาในรูปแบบของคนที่กีดขวางและขัดขวางพวกคุณในความสัมพันธ์เนาะอาจจะมีคนที่ อ่าค่ะพอดีมือถือเต็ม <laughs> เดี๋ยวอ่านต่อนะคะ ก็อาจจะมีคนกีดขวางในความสัมพันธ์ของคุณนะคะเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ของคุณน่ะ มันมันดูเหมือนจะมีแต่อุปสรรคเนาะมีแต่อุปสรรคนะคะ บางทีคุณก็รู้สึกว่าเบื่อหน่ายอยากจะเริ่มต้นการงานใหม่เพราะว่าคุณก็รอเขานะคุณก็รอเขาอยู่รอว่าเขาจะมาง้อเมื่อไหร่แต่ดูเหมือนว่าพวกคุณสองคนเป็นลักษณะอย่างเงี้ย คือมันหันหลังให้กันนะคุณ ต่างคนต่างไม่ยอมกันนะต่างคนต่างไม่ยอมกันฉันก็แกร่งเธอก็เก่ง อืมเสียใจแหละเสียใจแหละกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับปัญหาที่มันเกิดกับการทะเลาะที่มันเกิดขึ้นน่ะ แต่ก็คือแบบต่างก็ไม่ยอมกันน่ะแล้วอุปสรรคระยะทางก็เป็นตัวขวางกั้นพวกคุณด้วยนะเออในที่นี้น่ะ ต่อนะแล้วยังไงล่ะอย่างนี้ เดือนกันยามันจะสมหวังไหมนะ อ๋อก็ยังคงเป็นแปดดาบนะคะยังคงเป็น Queen of Cup แล้วยังคงเป็น เอ่อเป็นประเด็นรักบางคนที่เป็นประเด็นรักสามเศร้าก็ยังคงเป็นประเด็นรักสามเศร้ายังคงทะเลาะกันยังไม่จบนะคะยังคงมีพันธนาการในเรื่องปัญหาในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของความรู้สึกที่ยังไม่สามารถที่จะ ปรับความเข้าใจกันได้เลยอะในเดือนกันยายนนี้นะคะ อืมคุณอาจจะไปมุ่งเน้นในเรื่องของการเงินแทนการเงินแทนนะด้วยความรู้สึกว่าถ้าความรักมันไม่ได้ดังใจหวังขนาดนี้เนี่ยคุณก็อาจจะ อาจจะเบนเข็มนะคะ ไปเน้นในเรื่องของการงานและการเงินและโชคลาภที่คุณจะได้มาแทนไหม เพราะดูเหมือนความรักมันจะยากยากที่จะจูนเข้าหากันด้วยอารมณ์อารมณ์ทั้งสองฝ่ายและถ้ากรณีมีคนอย่างที่บอกมีมือที่สามก็ดีหรือมีบุคคลที่สามมาเป็นตัวขวางกั้นในความรักของพวกคุณแล้วรู้สึกว่าก้างนั้นมันจะใหญ่เหลือเกินนะคะ มันจะหนักหนาพอสมควรพอๆกับอารมณ์ของพวกคุณทั้งสองคนเลยอะ่ะอืม เออ The Hierophant นะคะ เด็กถือไม้ เก้าเหรียญ Page of Pentacles นะคะสามถ้วยดูเหมือนว่าคุณอาจจะเลือกที่จะในความรักของคนราศีตุลนะคุณอาจจะเลือกที่จะอยู่เป็นโสด ไปสักพักหนึ่งถ้าเขาไม่กลับมาง้อคุณก็จะอยู่เฉยๆอยู่ชิวๆของคุณคุณอาจจะไปถือศีลอาจจะไปบวชอาจจะไปอะไรของคุณก็แล้วแต่นะคะอยู่ทางธรรมของคุณแล้วก็เริ่มต้นในธุรกิจของคุณเพื่อที่จะหาเงิน หาเงินเลี้ยงตัวเองนะคะหาเงินเลี้ยงตัวเองหาเงินใช้ชีวิตให้มันมีความสุขอะค่ะอยู่กับชีวิตของตัวเองเสียมากกว่านะถ้าหากว่าคุณรอคอยแล้ว มันไม่ได้ สมประสงค์ดันใจคุณนะพูดง่ายๆถ้าหากว่าเขาไม่มาง้อคุณหรือว่าแก้ปัญหามือที่สามไม่ได้หรือว่าแก้ปัญหาบุคคลที่สามที่เข้ามาเป็นตัวขวางกั้นในความรักของพวกคุณให้พวกคุณต้องทะเลาะกันตลอดเวลาไม่ได้เนี่ยคุณก็เลือกที่จะ อยู่โสดๆอยู่สวยๆ อยู่ชิวๆอะค่ะเริ่มต้นกิจการของตัวเองไปโฟกัสเรื่องการเงินอย่างที่บอกว่าไปโฟกัสเรื่องการเงินซะมากกว่าตั้งแต่ต้นมานะอ่าก็มองสาเหตุว่าทำไมคุณถึงไปโฟกัสเรื่องการเงินแทนสาเหตุเพราะว่าความรักมันไม่ได้ดังใจไงมันไม่ได้ดังใจ อ่าถ้าเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเรามาดูต่ออีกสักไพ่อีกสักชุดหนึ่งดีกว่าเนาะว่า เอ่อตกลงกันยายนนี้ความรักมันจะมีแปรเปลี่ยนมีปฏิมีอภินิหารมีปาฏิหาริย์ให้มันดีขึ้นบ้างไหมหรือว่าที่สุดแล้วคุณจะต้อง อยู่นิ่งๆกันอยู่กันคนละที่นะคะ แบบไม่ต้องพูดกันมากใช้ทรจิตสื่อสารเอาเอาละกัน แต่จริงๆพวกคุณนะเป็นความเป็นคู่มันมีอยู่ตรงนั้นนะคือคู่ twin flame แต่ปัญหามันยังแก้ไม่ได้ไงมันติดตรงที่ว่าปัญหามันยังแก้ไม่ได้ อาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องลูกหลานก็ได้นะคะที่เป็นตัวขวางกั้นในความรักหรืออาจจะเขาอาจจะนำพาบุคคลที่สามเข้ามาในชีวิต ของพวกคุณอะทำให้ มันมีปัญหาต้องทะเลาะกันตลอดเวลาคุยกันเพราะๆแทบจะไม่ได้คุยกันง้อกันได้สองวันก็ทะเลาะกันเหมือนเดิมอย่างเงี้ย วนเป็นวัฏจักรอยู่แบบเนี้ย บางทีมันก็เบื่อเนาะมันก็เหนื่อยก็เข้าใจค่ะ อ่าสิบเหรียญก็อย่างว่านะครอบครัวมันขนาดใหญ่มันก็อย่างนี้แหละบอกแล้วไงมันเป็นครอบครัวขนาดใหญ่มันก็เลยทำให้มันมีปัญหา เออก็ยังคง ก็ยังคงแบบต่างคนต่าง ต่างอยู่นิ่งนะคะต่างคนต่าง ไปคิดในบริบทของตัวเองว่าจะทำอะไรกับชีวิตดีจะเอายังไงดี อีกคนนึงก็ถ้าพูดถึงอีกคนนึงความเจ้าชู้ไหมเจ้าชู้ความเจ้าชู้เขาก็ยังคงเดิมนะแล้วก็อุปสรรคในตัวขวางกั้นน่ะก็ยังคงมีอยู่เนาะ เออก้าวไม้เท้าความระแวงต่างๆแล้วอย่างนี้จะยังไงล่ะเนี่ย เหมือนกับว่าไพ่ก็ยังคงบอกว่าที่สุดแล้วเนี่ย ความรักของพวกคุณอาจจะต้องหันหลังให้กันแยกกันอยู่ไปคนละทางก่อนนะคะ เหมือนต่างคนต่างไปใช้ชีวิตของตัวเองหรือว่าต่างคนต่างไปฟันฝ่าแบบทดสอบของตัวเองใหม่ก่อนไปเรียนรู้ชีวิตตัวเองใหม่ก่อนด้วยบางทีวัยของพวกคุณอาจจะยังเป็นวัยรุ่นไหมยังไม่ใช่วัยที่ผ่านประสบการณ์ชีวิตเยอะไหมคะ แล้วทีนี้พอเจอเจอปัญหาเจอเจออุปสรรคพวกคุณก็สกัดกั้นอารมณ์ตัวเองไม่ได้อะ เคลียร์ปัญหาตัวเองไม่เป็นนะคะที่สุดแล้วก็เหมือนกับด้วยระยะทางที่มันห่างไกลกันด้วยเนาะก็เลยตัดสินใจที่จะ แยกทางกัน แยกทางกัน แต่ทีนี้ถามว่าการแยกทางกันของพวกคุณมันคือการ ขาดสะบั้นลงไหมมันก็ยังนะคุณ มันเหมือนกับจบกันแบบลับๆแต่ในความสัมพันธ์มันก็ยังมีใจที่ที่สื่อสารที่ติดต่อกันตลอดเวลาแบบลับๆอีกเช่นเดียวกันนะคะ มันดูยากที่จะจะหลุดออกจากกันได้พอสมควรนะ เพียงแต่มันมองไม่ออกว่าปัญหาตรงนี้ของคุณนะคุณจะจบลงยังไงอะ ด้วยเป็นปัญหาคนที่ขวางกั้นอาจจะไม่ใช่คนเล็กๆไง อาจจะมีอำนาจพอสมควรเนาะ ไหนดูซิไพ่จะบอกว่ายังไงบ้าง ไพ่บอกว่าต้องใช้เวลาค่ะต้องใช้เวลาในความสัมพันธ์ของพวกคุณบางทีอาจจะต้องใช้เวลา เวลายาวนานถามว่านานไหมนานหลายปีทีเดียวเพื่อที่จะ ไปเรียนรู้ชีวิตนะคะเรียนรู้ความต้องการของตัวเองเพื่อที่จะให้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นตรงนี้มันเบาบางลง เอ่อเขาเรียกว่าไปเรียนรู้จิตตัวเองใหม่นะคะจิตที่มันแข็งจิตที่มันมีทิฏฐิจิตที่มันดื้อรั้นของทั้งสองคนก็ตามนะไปเรียนรู้ไปเรียนรู้ความ ความความรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเราให้มากขึ้นกว่านี้ค่ะแล้วนั่นนะคะความรักของพวกคุณมันจึงจะกลับมาเติมเต็มกันได้อีกครั้งหนึ่ง ตราบใดที่คุณทั้งสองคนไม่รู้จักการเอา เอาใจเขามาใส่ใจเราคิดถึงแต่บริบทของตัวเองอารมณ์ความความต้องการของตัวเอง โดยที่ไม่ได้ไปมองความรู้สึกอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ไปพยายามเข้าใจความรู้สึกอีกฝ่ายหนึ่งว่าเขาต้องการอะไรอ่ะ นั่นคือความรักที่มันรักเพื่อรักตัวเองอยู่ยังไม่ใช่รักเพื่อที่จะรักเพื่อคนอื่นได้ อ่าดังนั้นแล้วแน่นอนพอมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆเข้ามามันก็จะเกิดความความแตกแยกความไม่เข้าใจในระหว่างพวกคุณอาจจะความหึงหวงกันความไม่เข้าใจกันใครพูดคำหนึ่งก็เกิดเป็นปัญหาเชื่อหูเบาเกิดเป็นประเด็นขึ้นมาได้อีกถูกปะ อืมในลักษณะแบบนี้เหมือนกับพวกคุณยังอ่อนต่อโลกไหมอ่อนต่อความรู้สึกตรงนี้เขาก็เลยบอกว่าอาจจะต้องใช้เวลาใช้เวลาในการที่จะไปเรียนรู้ปรับปรับสภาพอารมณ์จิตใจตัวเองใหม่นะคะเพื่อที่จะย้อนกลับมาในวันข้างหน้าเพื่อให้มีการเริ่มต้นความสัมพันธ์รักที่ดีต่อกันอีกครั้งหนึ่ง เออ ความฝันน่ะที่เคยร่วมกันน่ะบางทีมันก็ต้องใช้เวลานะไม่ใช่ว่าปุบปับมันก็จะสำเร็จได้เห็นไหมคะคุณก็ยังเป็นคนของกันและกันอยู่ ยังคงเป็นของกันและกันนะคะยังคงเป็น True Love ค่ะจบด้วย True Love อีกสรุปแล้วนะคะปัญหาที่คุณเผชิญอยู่ตรงนี้ด้วยความที่พวกคุณเป็นคู่กันไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็ตามที่ทำให้พวกคุณทะเลาะกันอะ แล้วมันมีปัญหาต้องแยกกันอะอยู่ด้วยกันยากเนี่ย อ่ามันเป็นวิบากกรรมที่คุณจะต้องเจอเจอเพราะพวกคุณสองคนคุณ true love คู่รักในอดีตชาติ ดังนั้นยังไงยังไงมันจะย้อนกลับมาในความสัมพันธ์ให้พวกคุณเนี่ยได้เติมเต็มรักด้วยกันอย่างสุขสมหวังละค่ะ แต่พวกคุณต้องไปเรียนรู้ จิตใหม่นะคะเรียนรู้การวางการวางจิตการเอาใจเขามาใส่ใจเราการไม่เจ้าอารมณ์แบบเด็กๆไม่มุทะลุในอารมณ์ตัวเองไม่หยิ่งทรนงไม่อีโก้ไม่หูเบาเชื่อคนง่ายไม่อะไรก็แล้วแต่คุณต้องไปปรับตรงนั้นก่อนนะคะ ไพ่บอกแบบนี้นะแล้วความรักพวกคุณถึงจะได้ย้อนกลับมาให้สุขสมหวังอีกครั้งหนึ่งนะคะโอเคนะลองไปเพียรพยายามทำดูเนาะใช้เวลานานแค่ไหนอ่ะก็ขึ้นอยู่กับพวกคุณสองคนจะใช้เวลาในการเรียนรู้จิตตัวเองปรับสภาพอารมณ์ตัวเองนานแค่ไหนนะคะ เรียนรู้ที่จะเข้าใจกันและกันเรียนรู้ที่จะเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะให้มากๆตอนนี้ก็ต่างคนต่างโฟกัสงานโฟกัสเงินของตัวเองแต่ใจนั้นจริงๆแล้วต่อให้ทะเลาะกันขนาดไหนบอกเลิกกันสิบครั้งใจก็ยังรักกันยังคิดถึงกันตลอดเวลานะ เอ่อก็อยู่ที่ตัวคุณสองคนเองล่ะค่ะว่าจะไปปรับความรู้สึก อ่ายังไงนะคะแต่ที่สุดแล้วเมื่อการเวลาผ่านไปเมื่อพวกคุณเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากกว่านี้เรียนรู้ชีวิตมากกว่านี้คุณจะรู้สึกว่า ความรักนะมันไม่ใช่การครอบครองแต่มันคือการที่จะพยายามเข้าใจปัญหาของอีกฝ่ายหนึ่งยอมรับปัญหาของอีกฝ่ายหนึ่งแล้วอยู่ร่วมกับเขาได้อยู่ร่วมภาระ รับในภาระ รับในชีวิตตัวตนของเขาได้ไม่ใช่รักเฉพาะตัวของเขาไม่ใช่นะคะ นี่คือความรักนะ รักไม่ใช่หวังเพื่อตัวเองจะต้องได้ดังที่ใจตัวเองต้องการไม่ใช่อย่างนั้นรักเพื่อที่ว่าเราจะปรับจูนเข้าหากันแล้วเราอลุ่มอล่วยต่อกัน เข้าใจความรู้สึกของเขาเข้าใจว่าเขาต้องการอะไรเราต้องการอะไรมีจุดร่วมกันคนละครึ่งทางนะคะคุณต้องไปปรับตรงนี้ให้ได้ก่อนนะคะแล้วความรักพวกคุณจะกลับมาสุขสมหวังอีกครั้งหนึ่งเนาะอ่าโอเคบทสุดท้ายเขาก็ยังให้แนวทางในการแก้ปัญหาพวกคุณได้นะโอเคค่ะก็พยายามต่อไปเป็นกำลังใจให้นะสำหรับคนธาตุลมนะคะตุลกุมเมถุนนะ อ่าขอบคุณสำหรับทุกๆการกด ติดตามกดไลค์และกดแชร์นะคะ